เมื่อกี้ดูรำลึกตึกสีเนี่ยแล้วก็ เพื่อนที่อยู่ชั้นเดียวกันก็รู้สึกว่า <laughs> มีเรื่องโต้แย้งกันว่าที่บอกว่า ตึกนี้เป็นเสมือนคุณป้าที่เราจะไปนอนอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ แต่ว่า พวกนั้นก็บอกว่า เราเป็นป้าของตึกหรือเปล่า เพราะว่า ตอนสมัยที่เข้ามาเรียน ชั้นปีที่หนึ่งเนี่ย ก็ยังยังไม่มีตึกนี้ เรียนมาอยู่ปีรู้สึกว่าจะเป็นปีสองปลายปลายด้วยซ้ำไปเพิ่งได้ขึ้นตึกนี้เพราะฉะนั้นเรามาก่อนแต่ก็แต่ก็เมื่อกี้ก็แย้งเข้าไปเหมือนกันในขณะที่เดียวกันยังโต้แย้งซึ่งเป็นสปิริตของอักษรศาสตร์ไม่เออไม่ได้บอกบอกไม่เห็นจะไม่ได้หรอกเพราะว่า อย่างขนาดนั้นเราควรจะเป็นเป็นสักพี่ก็ยังดีไม่ใช่ถึงกับเป็นป้าหรอก แต่ก็ พูดถึงว่าตึกนี้ก็ได้ พักพิงในแง่ที่ว่าปกติ ทั้งใช้เป็นห้องเรียนและห้องอื่นๆที่ไม่แน่ใจว่าว่าจะเรียนหรือเปล่า จริงๆอาจารย์สดใสสอนตอนที่อยู่ชั้นปีที่หนึ่งแล้วก็ จะอวดด้วยว่า สอบคะแนนดราม่าเนี่ยดีมาก จำได้ว่าอาจารย์อาจารย์เคยชวนบอกว่าน่าจะเรียนดราม่าสักคอร์สสองคอร์สอะไรได้ แค่ขอเล่นละครสักเรื่องนึงยังไม่เคยได้เล่นเลย คือว่าตอนแรกอาจารย์ก็มีบทบทมาให้เล่นเลยเนี่ยเสร็จเสร็จแล้วตอนนั้นต้องไปต่างจังหวัดยังเลยก็ไปต่างจังหวัด สุดท้ายเนี่ยอาจารย์บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เหลืออยู่บทเดียวอะเป็นเป็นว่า เล่นเป็นภารโรงกำลังกวาดพื้นอยู่กวาดกวาดกวาดแล้วก็มีนิสิตมาถามทางว่าไปห้องละครเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ทำอย่างนี้จบแค่นี้ยังแค่นี้ยังไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าวันที่นัดที่จะเล่นเนี่ยเผอิญไป เรียนอย่างอื่นเพราะฉะนั้นก็การศึกษาที่นี่ก็ค่อนข้างจะลุ่มๆดอนๆนะ